แห่ส่องทะเบียนรถหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน วัดไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ครั้งแรกเกิดมาพึ่งเคยเห็น สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของนะครับ ที่โลกโซเชียลนะครับกำลังฮือฮาอยู่ในขณะนี้นะฮะ มีนะครับผู้ใช้บัญชี TikTok ท่านหนึ่งนะฮะ ได้นะครับทำการนะครับโพสต์นะครับ รถประจำตำแหน่งคันแรกของหลวงปู่สวงนะครับ ที่ตอนท่านมี ชีวิตอยู่นะฮะ ได้ใช้เดินทางไปนู่นไปนี่นะฮะท่านผู้ชม หนูก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับจากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากท่านนะครับ พี่ผู้ใช้ TikTok บัญชีท่านหนึ่งนะฮะ ที่แนะนำข่าวสารนะครับ มาฝากทุกท่านนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับรถคันนี้นะฮะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะฮะ เป็นนะฮะ รถที่นะครับ ตอนที่ว่าหลวงปู่สวงนะครับ จะไปทำพิธีต่างๆนะครับ เดินทางไปที่ไหนมาไหนนะครับ และมีตำนานนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ท่านหลวงปู่สวงนะฮะ จะนะครับท่านนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตำนานและเป็นการเล่าขานกันมานะครับ ท่านจะมีนะครับอิทธิฤทธิ์นะครับในการแปลงกายนะครับไปหลายๆที่นะฮะ ก็นะครับไปหลายที่จะพบเห็นท่านนะคะ อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าจากชาวบ้านนะฮะหนูก็เลยนำมาฝากทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับ รถคันนี้นะครับก็อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะฮะ ก็นะครับเปิดให้นะ ทุกคนนะครับให้ไปดูนะครับ เพราะว่านะครับมีภาพประกอบนะครับเป็น ของหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนจะไปดูนะฮะทะเบียนรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ปฏิทินของหลวงปู่สวงนะครับ ก็ถือว่าให้โชค ติดต่อกันยาวนานนะฮะท่านผู้ชม สำหรับทะเบียนรถคันนี้นะฮะก็คือนะครับ เป็นป้ายทะเบียนนะครับ2131นะฮะก็ถือว่าเป็น ตัวเลขนะครับสลับสวยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สั่นกระดิ่งนะครับไว้รอเลยนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับข่าวสารนะครับ จากทั่วโลกนะครับและไทยนะครับ หนูก็จะนำมาฝากทุกท่านนะครับ อยู่เรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ